บราวอนุบิส Ranger สายพลังธาตุแสงทำไมถึงได้รับความนิยมในลีกท็อปตำนานใช้กันมาอย่างยาวนาน การใช้งานของมันต้องใช้อย่างไรใช้กับทีมแบบไหน และใส่เกียร์ยังไงถึงจะทำให้มันแข็งแกร่งได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ สวัสดีครับมาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ ซึ่งก่อนจะรับชมกันครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรา ร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูก ราคาดี คุ้มค่า ปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 170,000 คนนั่นเองนะ ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ก็ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์เพจ Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผม หรือใครไม่สะดวกอยากทักผ่านทางไลน์ก็มีบริการเช่นเดียวกันครับผมก็ add กันมาได้ตามนี้เลยนั่นเองนะ และแถมทางร้านยังมีรับเติมบริการเกมอื่นๆอีกด้วยเช่นเดียวกันครับ เช่น Black Clover M หรือว่า Roblox ก็ตามแต่สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนั่นเองนะครับ มาครับผมวันนี้ตู้ Ranger โคตรแสงก็เข้าเกมมาตาม plan ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 19 มกราคมนั่นเองครับผม ส่วนตู้ท่านมือหลักจะมาเมื่อไหร่ก็มาต่อกันเลยครับผมวันที่ 19 ตอน 10 โมงเช้านั่นเองนะครับก็รอกันได้เลยนะครับผมสำหรับตู้กาชาธาตุมืดโนไม่มีการเหลื่อมล้ำตู้กันแต่อย่างใดครับสำหรับตู้ธาตุแสงและธาตุมืดใครจะเปิดแสงคือเปิดก่อนใครจะเปิดมืดต่อค่อยเปิดตามหลังต้องตัดสินใจให้ดีๆเพราะว่าไม่มีตู้ค่อมกันแต่อย่างใดนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าหนึ่งใน Ranger ยอดนิยมของบราวอนุวิทย์เนี่ยปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการใช้งานใส่เกียร์อะไรยังไงถึงทำให้มันแข็งแกร่งได้มากที่สุดนั่นเองครับผมบราวอนุวิทย์ครับพวกเซตคร่าวๆไปอ่านกันเราเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเน้นโฟกัสที่ข้อดีข้อเสียของมันเป็นหลักแล้วก็ดู skill กันนั่นเองนะครับผมสำหรับบราวอนุวิทย์สายพลังธาตุแสงตัวนี้นะครับข้อดีหลักๆของมันเลยครับผมก็คือพลังชีวิตครับให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยในร่าง 9 ดาว max นะผม 17 ล้านครับผมถือว่าแน่นๆเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับแล้วก็ระยะยิงมันเป็นระยะ 100 จุดสำหรับตัวชนรองนั่นเองแต่ว่าใช้ไม่ตัวชนหลักได้เพราะว่าผมก็ใช้งานอยู่เช่นเดียวกันนั่นเองและที่สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับ Ranger ตัวนี้ที่แตกต่างจากทุกๆตัวเลยผมนั่นก็คืออัตราการใช้ skill ใน skill ที่2ครับผมจะให้มาเต็ม 100% ไม่เคยมี Ranger ตัวไหนในเกมทำแบบนี้มาก่อนผมไม่เคยให้ status มาสูงปรี๊ดขนาดนี้ทุกตัวคือ 30 35 และ 40% ไม่เคยเกินนี้ผมก็คือมีเกินบ้างแหละแต่ว่านี่เป็น Ranger ตัวแรกของตัวเกมที่ให้ทะลุ 50% แล้วก็ถึง 100% แบบเต็ม maximum เลยก็ว่าได้ผมทำให้ Ranger ตัวนี้แข็งแกร่งมากขึ้นเป็นพิเศษแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยที่ 100% สำหรับอัตราใช้ skill นั้นเฉพาะ Ranger อนุบิสร่าง 9 ดาว max เท่านั้นร่างอื่นไม่ใช่นะครับผมก็คือ 9 ดาวก็ยังคง 100% แหละแต่ว่าพอปรับเป็นร่าง hyper พอปรับเป็นร่าง 8 ดาวธรรมดาก็ยังเป็น 30% เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเฉพาะร่าง9ดาวนั้นที่มีสิทธิพิเศษ 100% สำหรับการใช้ skill อัญเชิญ summon ของอานูบิสนั่นเองนะครับนะและแถม cooldown skill summon นี้จากปกติ 9 วิลดลงให้เหลือ 7 วิแถม skill buff เขาก็ลดจาก 12 วิเหลือ 9 วิให้ด้วยครับ ถือว่าโอ้อัญเชิญกันรัวๆยับยับแน่นอน และถ้าทีมเรามี reset skill บอกได้เลยว่าเวอร์วังอลังการมากสำหรับจำนวนของอนุบิสที่ออกมานั่นเองนะครับผม แต่ปัญหาหลักของบาวอนุบิสที่หลายๆคนมักจะเจอกันก็คือ เกียร์เราไม่ค่อยมีใส่เป็นแบบทีมที่เพิ่งสร้างมาใหม่เป็นสายฟรีเกียร์ไม่ค่อยเยอะเนี่ยแต่ว่าแร่ธาตุ Ranger ที่เราจะต้องพบคือ 1,800 ครับถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยถึงจะไม่เยอะเท่ากับบราวมายากลหรือตัวอื่นที่แบบแร่หลัก 2,000 ขึ้นไปก็ตาม แต่ว่าตัวนี้ก็เรียกว่าเยอะแล้วอีก 200 จะแตะ 2,000 แล้วหนูใช้แล้วการใส่เกียร์เนี่ยแนะนำว่า 2 จุดใหญ่เป็นอย่างต่ำครับผมถ้าน้อยกว่านั้นบอกได้เลยว่าแอบมีปัญหาแร่เยอะการใช้งานจะใช้ยากนิดหนึ่งนั่นเองนะครับถัดมาครับผมสำหรับ skill โน skill ที่ 1 ครับผม skill หัวใจและขนนกครับเป็น skill buff ที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องสมบูรณ์แบบมากแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% เท่าไหร่เพราะว่ามันยังขาดการ buff สร้างเกราะเลือดต้องไปหวังพึ่ง Ranger ตัวอื่นในทีมเราเช่นสายพลังตัวอื่นครับนาฬิกาปูเบาอัศวินบราวมายากลอะไรพวกนี้เนี่ยช่วย buff สร้างเกราะเลือดให้ Ranger ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวมันครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่านอกจากเกราะเลือดเนี่ยมันมีอย่างอื่นครบถ้วนเลยครับผมก็คือ buff วิ่งไว 1.4 เท่า buff หลบ skill 40 เปอร์และแถมมี heal เลือดอีก 40% ด้วยนั่นเองนะและ skill ที่ 2ครับผมที่เราสนใจกันเป็นหลักเลยผู้วายชนม์หวนคืนหรือการ summon โลงศพทีละ 2 โลงมาข้างหน้าตัวมันนั่นเองนะผมก็อัญเชิญมาในระยะประมาณสัก0จุดเป็นต้นไปนะครับไม่แน่ใจว่าระยะจริงๆของมันเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยืนทับตัวศัตรูลงไปเลยนั่นเองนะคล้ายๆกับตัวของ summon ของสล็อตนั่นเองที่ summon ลงมาทับ Ranger ของศัตรูเลยนั่นเองนะครับแถม skill นี้ยังมีการล้างอมตะตัวศัตรูเป็นเวลา 5 วินาทีเมื่อโดน skill นี้เข้าไปศัตรูจะไม่สามารถ buff อมตะได้เป็นเวลาถึง 5 วิเลยนั่นเองนะผมแถมโลงศพเนี่ยยังต่อต้านน้ำแข็งอีกด้วยนั่นเองครับถือว่าโอ้เอาเรื่องจัดๆเลยครับสำหรับตัวนี้แม้จะไม่มี damage แต่ว่าการป่วงมานั้นน่ากลัวอย่างมากนั่นเองครับผมฉะนั้นแล้วไม่แปลกใจเลยครับว่าที่ทำไมลีกทัฒนามันยังคงใช้งานอยู่และถัดมาครับผมเป็นความสามารถบังคับครับ last attack โอ้โหตายแล้วยังอัญเชิญ summon มาอีก2โลงอีก สุดจัดนี่แถมมี combo ตัวหนึ่งที่เป็น meta ในปัจจุบันด้วยและที่สำคัญที่สุดครับความสามารถก้าวร้าวครับผมมีให้เลือกร่างโคลนอีกด้วยโอ้โหตัวเดียวอัญเชิญ2โลงไม่พอเราปล่อย2ตัวอัญเชิญถึง4โลงได้เลยน่ากลัวมากครับสำหรับ Ranger ตัวนี้และแถมครับผมร่างโคลนไม่ใช่ร่างโคลนธรรมดาครับมันไม่เหมือนกับร่างโคลนของ Ranger ตัวอื่นมันเป็นร่างโคลนและมีตัวบวกอยู่ข้างหลังต่อท้ายด้วยเลยเราไปสามารถสังเกต Ranger ตัวอื่นทุกตัวในเกมได้เลยครับว่าตัวไหน มีร่างโคลน plus กันบ้างครับผมไม่มีครับผมมีแค่บราวอนุบิสและ Ranger อีกหนึ่งตัวครับผมนั่นก็คือเซลลี่พิเจอร์ครับมีแค่ 2 ตัวนี้ในเกมนะที่มีร่างโคลน plus ก็คือมีโอกาสสูงครับผมที่จะผลิต Ranger 2ตัวพร้อมกันเดี๋ยวผมเปิด Ranger ตัวอื่นให้ดูหน่อยละกันนะว่าเฮ้ยตัวอื่นมันไม่ใช่ร่างโคลน plus จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูละกันสำหรับ Ranger แสงมืดโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้อ่ะเดี๋ยวเปิดดูหน่อยสำหรับนาฬิกาปู่ก่อนเลยก็ได้กับบาวมายากลเอามายากลก่อนละกันใกล้ไม้ใกล้มือดีดูสร้างร่างโคเฉยๆไม่มีตัวบวกต่อท้ายและเขาก็เขียนว่ามีโอกาสผลิต Ranger เฉยๆเมื่อกี้นี้เขียนว่ามีโอกาสผลิต Ranger ได้แบบสูงด้วยเติมคำว่าสูงต่อท้ายเข้าไปด้วยมาดูนาฬิกาปู่บ้างเดี๋ยวจะหาว่าผมคุยนะผมอ่ะนี่ครับนาฬิกาปู่สร้างร่างโคลนไม่มี plus แล้วก็ไม่ได้มีเขียนว่าเพิ่มโอกาสการผลิตสูงอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอนุบิสนั้นแตกต่างออกไปครับผมมีโอกาสสูงที่จะผลิต Ranger 2ตัวพร้อมกันนั่นเองครับผมนี่แหละข้อดีของบราวอนุบิสเลยนั่นเองนะแต่ข้อเสียมันก็มีเช่นเดียวกันครับสำหรับบราวอนุบิสนั่นก็คือตัวมันเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วปีครึ่งได้แล้วก็ว่าได้นะครับการที่มันออกมานานขนาดนี้ก็ต้องตามสภาพผมก็คือโดน nerf ตามระเบียบไปนั่นเองนะสำหรับความเปราะบางที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นในแต่ละเดือนที่ผ่านไปนั่นเองครับทำให้บราวนูวินั้นไม่ได้ถึกทนเท่ากับตอนออกมาแรกๆแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้โดน nerf ไปขนาดนี้ก็ยังเรียกว่าถึกโคตรๆอยู่นะผมต้องใช้คำนี้เลยก็ว่าได้ก็เรียกว่าน่ากลัวใช้เล่นครับสำหรับความถึกในระดับนี้นะครับผมและรวมกระทั่งถึงตัวของอัญเชิญโลงศพด้วยตัวโลงศพของมันเนี่ยก็ไม่ได้ถึกทนเท่ากับตอนออกมาแรกๆแล้วนั่นเองฉะนั้นแล้วการป่วงมันก็เน้นจำนวนกันเป็นหลักครับเพราะว่าคุณภาพโดน nerf ลงไปแล้วทางด้านของความถึกในตัวโลงศพของมันนั่นเองเนาะซึ่งเกียร์ที่ควรจะใส่ให้กับบราวอนุบิสนะครับผมจำเป็นที่ต้องใส่หลบ100ต้าน100นะครับแต่ถ้าใครไม่มีจริงหลบ50ยังรับได้แต่ต้านต้อง100เท่านั้นไม่งั้นแล้วการใช้งานแอบมีปัญหาอย่างแน่นอนครับเกียร์ที่ผมใส่ก็ใส่ลักษณะรวมประมาณนี้เลยต้าน skill 100% หลบ skill 100% ลดแร่3จุดและปล่อยตัวไว2จุดนั่นเองนะครับใส่เท่าที่ทำได้ให้มันแข็งแกร่งได้มากที่สุดนั่นเองนะผม status ของผมก็จะเป็นหลบ100ต้านทะลุ100บอกได้เลยว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดอย่างมหันต์นะสำหรับสายพลังโน่ก่อนนี้ผมเคยพูดไปแล้วในรีวิว Ranger ตัวอื่นว่า Ranger สายพลังจำเป็นที่ต้องใส่ต้าน skill 100บางคนเนี่ยยังคิดอยู่ว่า Ranger สายพลังเนี่ยมันให้ต้าน skill มาอยู่แล้วดั้งเดิม30 เปอร์ใส่เพิ่มไปอีก50 เปอร์ก็น่าจะเพียงพอแล้ว 80% แต่ว่ามันไม่ใช่ผมอันนั้นใช้ได้กับการหลบ skill แต่ว่ากับต้าน skill นั้นบอกได้หรือว่าใช้ไม่ได้นะผมต้าน skill ต้อง 100% เท่านั้นเพราะว่าแค่ 20% ที่หายไปเนี่ยมีผลมากๆครับเพราะว่า Ranger แต่ละตัวเนี่ยอย่าลืมนะว่า damage ทีนึงเนี่ยโอ้โหตัวมันเนี่ยอย่างเช่นบาวร็อกใน damage 9ล้านใช่ไหมผมอย่าง Ranger ของผมเนาะอาจจะเปิดให้ดูนี่เลยกันสำหรับบาวร็อกของผมเนาะ ก็ damage ตัวบาวร็อกของผมนะครับ damage หลัก 9 ล้านนะครับผมดอกหนึ่งคือ 9 ล้านเลยเนี่ยครับแถมยังไม่ได้คูณ damage skill นะ damage skill นี่อีก 30 เท่าผมก็คูณเข้าไปอีกนะแถมใครมีอัปเกรดธาตุก็คูณไปอีกนะครับผมและหากตี Ranger ธาตุมืดที่เป็นธาตุชนะทางอีกก็คูณเข้าไปอีกครับโอ้โหคูณแล้วคูณอีกก็คือ damage ลงเปี้ยงนึงเนี่ยหลักพันล้านฉันแล้ว 20% ของหลักพันล้านนี่ก็หลัก 200 ล้านแล้ว Ranger อย่างบราวนูบิสที่ผมใส่เนี่ยใส่เลือดแค่111 ล้าน โดนไปดอกหนึ่งยังไงก็บินครับผมถ้าต้านไม่ครบนั่นเองนะฉะนั้นแล้วครับผมบังคับครับว่าต้านครบ100เป็นดีที่สุดไม่งั้นและความถึกมันจะไม่ได้อย่างที่ผมรีวิวในคลิปนี้นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวไปลอง test ใน stage หลักกันเลยดีกว่าครับสำหรับบาวอนูบิส Ranger สายพลังสุดป่วนตัวนี้ว่าปัจจุบันใช้งานยังดีมากแค่ไหนนั่นเองนะครับเอามาลองดูกัน ด่านที่ 396 เจ้าประจำครับ test กับบอลนกนี่ให้บอลนกมันตีตัวของบราวอนุบิสเราเนอะแล้วก็รวมถึงโลงศพของมันด้วยนั่นเองนะครับเอามาครับผมให้ศัตรูเดินมากันนิดนึงครับมาไปครับผมปล่อยบราวอนุบิสไปเลยมาครับผม buff วิ่งไวไปเรียบร้อยปรื๊ดมาโอเค buff เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งรอบผมแล้วยังไง summon ทันทีผม 100% ติดแน่นอนแบบฟันธงนะปล่อยตัวที่2ออกมานะครับผมดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ summon ก็จะล้ำหน้าไปประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตัว summon เนี่ยถ้าหลบไม่ได้ปัจจุบันบอกตามตรงว่าโดนเปรี้ยงเดียวก็จอดเหมือนกันถ้าขึ้นพลาดรัวๆก็รอดตัวไปก็คือมันหลบได้แต่ถ้าหลบไม่ได้คือแตกทันทีเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันที่อีกหนึ่งด่านกันดีกว่าครับสำหรับด่าน408ครับผมเดี๋ยวเอาลงศพยืนชนค้ำยาวๆเลยว่าเฮ้ยมันจะเป็นในระดับไหนครับสำหรับบาวดวิดโอ้โหมาถึงร่างโคติด2ตัวทันทีนะมาก่อนเลยครับผมวิ่งมาแล้วครับยังไงดี มาครับ summon ไปเรียบร้อยทันทีทันใจนะครับ ก็ถ้าโลงศพอยู่ดีมันล้มลงไปพร้อมกัน2โลงเนี่ยไม่ต้องสงสัยครับมันเนื่องมาจากว่าอัญเชิญมันหมดเวลาเนี่ยแล้วมันก็จะตายไปโดยอัตโนมัติครับผมเหมือนกับการ summon copy ของดาวินชีหรือสล็อตนั่นเองนะครับคล้ายๆกันนี่ครับโอ้โหร่างโคลนติดกันรัวๆเลยนะครับมากันเป็นหมู่คณะครับผมและถ้าโลงศพออกมาเยอะๆมันก็จะน่ากลัวแบบนี้เองเพราะว่าศัตรูตีเท่าไหร่เท่าไหร่โลงศพมันก็ไม่หมดสักทีนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเน้นจำนวนมากกว่าคุณภาพผมพอตีไม่หมดสักทีเนี่ยมันก็เข้าไม่ถึงตัวอนูบิสสักทีอนูบิสก็จะตายได้ช้าลงและยากมากขึ้นนั่นเองนะครับ โลงศพมันก็จะ summon อยู่เรื่อยๆครับยิ่งตัวในทีมของเราเนี่ยมี reset skill มี buff ก่อเลือดทีมเราก็จะถึกมากขึ้นนะครับแล้วก็อัญเชิญโลงศพกันรัวๆบอกได้เลยว่าน่ากลัวจัดๆนั่นเองและแถมตัวอนูบิสเนี่ยไม่ได้บางลงมากขนาดนั้นด้วยนะความถึกมันยังคงน่ากลัวอยู่ยังคงขึ้นพาดกันรัวๆอยู่ต้า skill ก็เห็นผลชัดเจนครับว่าใส่เต็มร้อยยืนได้ยาวนานมากกว่านั่นเองนะครับทำให้ตัวมันถึกจัดๆเลยฉะนั้นแล้วไม่เป็นที่แปลกใจเลยครับว่าทำไมลีกท็อปตำนานเขาถึงนิยมชมชอบใช้กันมาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปส่องทีมระดับท็อปตำนานกันนิดนึงละกันนะผมอย่างเช่นทีมคุณวัดเป็นต้นครับทีมที่1ครับผมเดี๋ยวดูกันนิดนึงเนาะ ใช้บราวน์บิทครับผม1ตัวมีบาวมายากลด้วยแล้วก็มีตัวของนาฬิกาปลูกเป็น combo ตัวหนึ่ง3ตัวนั่นเองนะและที่เหลือครับเน้นเป็นหยุด5วิกับตัว damage เป็นหลักอย่ามาดูทีมอื่นกันอีกเนาะโดยรวมครับยังคงใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับสำหรับบาวนูบิสคุณได้สื่อครับยังคงใช้งานอยู่เช่นเดียวกันเนาะแต่ยังมีผสมลงกับบราวยมทูตอะไรก็ว่ากันไปนะครับหลักๆแล้วก็ลีกตำนานยังคงใช้งานอยู่ค่อนข้างที่จะหลายคนเลยทีเดียวครับผมเดี๋ยวดูหน้าเดิมๆอีกสักหน่อยละกันเนาะ คุณริตะแล้วกันคุณริตะมีใช้หรือเปล่าเอ่ยโอ้ไม่ใช้ตัวชนเลยเหรออุ้ยของจริงเอ้ยไม่ใช่คุณริตะสิต้องเรียกว่าคุณเจเจนะเขาเปลี่ยนซื้อขาย ID คนใหม่เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับดูกันต่อครับดูกันต่อมีคนอื่นอีกไหมนะครับผม คุณชิเงโตะเอาบันบันคุณบันบันของเรากลับมาใช้ combo ตัดแรกแล้วคนนี้เขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะอย่าไปสนใจเขามากนะครับอ่ะดูคนบนๆหน่อยแล้วกันที่เห็นชื่อกันบ่อยๆเนอะ มีใครอีกล่ะเอาเจ้าตีลืมเจ้าตีไปได้ยังไงเนี่ยเรานี่ครับผมบาวอนูบิสยังคงใช้งานอยู่เต็ม stream นั่นเองนะหลายๆคนก็เห็นกันติดทีมยาวนั่นครับผมขึ้นอยู่กับแต่ละทีมว่าเฮ้ยมีบางคนเอาเข้าเอาออกนั่นแล้วแต่คนกันไปนะครับมาเดี๋ยวมาลองดูการใช้งานในปัจจุบันกันบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยผลลัพธ์การใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองครับผมเดี๋ยวหาทีมกันนิดนึงแล้วกันฮะทีมนี้น่าจะไหวหรือเปล่าขอดูเกียร์กันนิดนึงนะครับน่าจะไหวอยู่เนาะพอได้พอได้นี่ก็เป็น10ตัวที่ผมใช้คู่กับบราวอนุบิสเนาะอนุบิสไม่มีเกาะเลือดนั่นเลยเป็นข้อเสียผมเลยจะเป็นที่จะต้องใส่ Ranger ที่มีเกาะเลือดอีกหนึ่งตัวครับนั่นคือแซลลี่นาฬิกาปู่มาช่วยค้ำช่วยเสริมให้อนุบิสมันแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองครับผมใช้แล้วอนุบิสบอกตามตรงใช้ไปตัวชนเดี่ยวๆอาจจะใช้งานลำบากนิดนึงเพราะว่าไม่มีเกาะเลือดตัวมันอาจจะบางกว่าที่เราทดลองกันในคลิปนี้แต่ว่าถ้าหากมีตัว buff เกาะเลือดช่วยยืนเคียงข้างมันบอกได้รู้ว่าตัวมันค่อนข้างที่จะถึกทนอย่างยาวนานนั่นเองครับผมนอกจากใช้จำนวนโลงศพเข้าช่วยแล้วตัวมันก็ถึกมากในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมใช้แล้วการ buff เกราะเลือดขาดไปไม่ได้ครับสำหรับ Ranger สายพลังในยุคใหม่นี้นั่นเองครับผมใช้แล้วบราวนูบิสจะใช้งานเดี่ยวๆได้ลำบากนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับโอ้โหตาแรกนี่หมูมากครับแตกพ่ายเรียบร้อยยังไม่ทันใช้ item เลยเฮ้ยทำไมมันตายง่ายจังวะทีมนี้อะไรครับเนี่ยอนุบิสมันโหดขนาดนั้นเหรอโลงศพนี่ยังอัญเชิญมาไม่กี่โลงเองยังไม่ถึง10โลงเลยนะครับอ้าวรีกันไปต่อเนื่องครับผมหาทีมถัดมาตีกันนิดนึงทีมนี้ไหวหรือเปล่าเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยอัปเกรดธาตุมืด ลองดูแล้วกันถ้าให้ผู้ชมดูนะครับมาพิสูจน์กันว่าเฮ้ยเจอไวเชฟซูชิธาตุมืดเนี่ยกะจุยหรือเปล่าลองดูกันครับผมอนุบิสเราดูดิจะได้สักกี่น้ำกันเชียร์ครับผมมา หนึ่งตู้มอุ้ยโอ้โหแหกอยู่เหมือนกันแหกอยู่เจอบาวร็อกก็แหกแล้วนะครับผมเจอไวเชฟซูชิยังเด้งอยู่มีตัวตายแล้วตัวหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โหเฮ้ยตายง่ายอยู่เหมือนกันครับเจอไวเชฟซูชิเปล่ากระจุยกระจายอยู่เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะโกงเลยเป็นพิเศษนะเพราะว่ามันเจาะธาตุแสงโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้โอ้โหกองหลังเขาตึงเปรี้ยเลยนะผมไม่รู้ว่ามีอัปเกรดธาตุตัวอื่นหรือเปล่าเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าอยากเจอกับไวเชฟซูชิให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้พบเห็นกันนะครับว่าตัวมันยืนรับ damage กันไหวหรือเปล่านะ กดอมตะไปก่อนครับผมจังหวะนี้ไม่รู้บาร็อกเขามีอัปเกรดธาตุด้วยหรือเปล่าเนาะถ้ามีเราก็อาจจะซวยๆหน่อยและไวชูซิฟครับโอ้โหเอากระจุยติดเต็มหัวทุกตัวเลยครับผม ก็แตกยับครับผมเจอไวเคซุชิธาตุแพ้ทางก็แหกอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีชื่อเรื่องเจาะสายพลังนั่นเองนะครับเอาเดี๋ยวดูทีมเขานิดนึงละกันโอ้โหแหกง่ายขนาดนี้นี่เป็นเพราะอะไรมีอัปเกรดธาตุเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะครับเอาดูเนี่ยนิดนึงละกัน อัปเกรดธาตุโอ้ยไม่มีเว้ยมีแค่ไว้ตัวเดียวเองเหรออ๋อแต่เขามีไกรทอง9ดาว max บวกดาบไกรทองเนอะฉะนั้นไม่แปลกใจครับที่จะฆ่าสายพลังฝั่งผมธาตุแสงได้ง่ายครับเพราะว่าไกรทองก็เจาะธาตุแสงสายพลังไว้เคซุชิก็เจาะธาตุแสงสายพลังเหมือนกันฉะนั้นแล้วโอ้โหยืนอยู่ก็แปลกแล้วเมื่อกี้ยังยืนรับ damage ได้ที2ทีนี่ถือว่าปาฏิหาริย์มากๆแล้วครับผมโดน2ตัวรุมนะครับ ทีมถัดมาหาตีกันนิดนึงละกันเอาดาบไกรทองอีกแล้วเอามาลองชนดูกันนิดนึงมาครับผมตานี้โอ้โหเมื่อกี้อาจจะเจอตึงมือไปหน่อยแต่ว่าจากที่เห็นครับมันไม่ได้แข็งแกร่งถึกอะไรมากมายขนาดนั้นแม้จะมีเกาะเลือดช่วยก็ตามถ้าเจอตัวโหดๆชนะทางมัน2ตัว3ตัวอะไรเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วมันก็ยังคงใช้งานได้ดีมากๆอยู่นะก็ยังถึกทนๆแบบนี้นะครับโอเคปล่อยไปครับเรนเจอร์ฝั่งเราโอเค ใบเรียบร้อยครับยมทูตฝั่งเราเนาะแล้วยังไงต่ออนุบิสเรามาเป็นร้อยผมสำหรับโลงศพฝั่งเขาก็มีเหมือนกันแต่ว่ายังติดโลงศพฝั่งเราอยู่ฉะนั้นแล้วอาจจะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะผมที่จะตีมาถึงตัวอนุบิสครับมันก็จะมาได้ยากหน่อยนะครับสำหรับ damage จากฝ่ายตรงข้ามเนาะทำให้ฝั่งเรายืนให้ที่จะนานนานนะอนุบิสเรานี่ไม่ตายเลยนะโลงศพเราเป็นร้อยนะครับโลงศพตายไปแล้วก็ summon ใหม่ได้ไม่มีปัญหาแถมเรามี reset skill ด้วยครับอัญเชิญกันรัวๆแน่นอนครับมาเป็นล้านนะครับ แตกง่ายไม่เป็นไรครับเน้นจำนวนเข้าชนนะครับสำหรับโลงศพของเรานะเรียบร้อยครับดันชิดหน้าป้อมแบบนี้และ GG เลยหรือเปล่าเอ่ยทรงนี้จบเลยไหมป้อมยังเป็นฟาโรห์ด้วยฝั่งตรงข้ามอวยอนุบิสหรือเปล่าครับนี่เรียบร้อยแตกพ่ายไปครับผมอีกสักหนึ่งตาแล้วกันก่อนจากกันไปโอเคโอ้เกียร์ค่อนข้างที่จะตึงเลยมาครับผมลองดูปล่อยอนุบิสไปเลยครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดีครับโอเคไปยิงค้ำหน้าเรียบร้อยแล้วยังไงดีบาวร็อกลง damage 2-3 ตุ้มและยังหลบได้อยู่ยังนิ่งยังนิ่งครับจังหวะนี้ยังไงดี พัดสวนครับรออะไรวิ่งไปเลยลูกพ่อโอ้โหติด summon ของบราวยมทูตเนาะเพิ่งออกมาใหม่ๆมันก็จะแข็งแกร่งเป็นพิเศษครับสำหรับตัว summon ยังไม่ได้โดน nerf เหมือนบราวอนุบิสที่ยืนค้ำกันไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับ ถึงได้บอกครับปัจจุบันตัวชนต้องมีมากกว่า 1-2 ตัวเป็นต้นไปนะครับ2ตัว up จะดีที่สุดนั่นเองวิโอ้ฝั่งเขานี่มันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะเนี่ยเอาไงดีโอ้ combo ตัวหนืดติดแล้วด้วยครับสัปดาห์นี้ PVP หมุนเวียนติดก็ง่ายที่จะรวดเร็วด้วยนะตัวเกมแอบปรับมานิดนึงนะครับผมสำหรับ combo ตัวหนืดเนาะจะติดก็ง่ายที่จะไวเป็นพิเศษเลยไม่ต้อง combo ตัวหนืดก็ได้ครับ combo อื่นๆก็ถือว่าติดได้ดีมากขึ้นเช่นเดียวกันเฉพาะสัปดาห์นี้เนาะพอข้ามสัปดาห์ไปก็คงกลับในสภาพรูปแบบเดิมนั่นเองโอ้โหทีมนี้ของจริงครับผมปล่อยตัวค่อนข้างที่จะเร็วครับเราปล่อยตัวสู้เขาไม่ไหวจริงๆครับผมสำหรับโรงศพอนุบิสฉะนั้นแล้วครับเราอนุบิสใครอยากได้อยากโดนเปิดกาชาได้เต็มที่เลยครับสำหรับตู้เรเจอร์ท่าแสงตู้นี้ผมไม่มีห้ามแต่อย่างใดตัวมันค่อนข้างที่จะโหดและแบกทีมมากยิ่งเป็น ID ใหม่ๆเนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะถึกมากในลีกล่างโด่งปั้นมาใช้งานได้ สบายๆเลย แต่ว่าตัว Ranger ตัวนี้มีข้อแม้นิดนึงนะผมถ้าจะให้ใช้งานดีต้องเป็นร่าง 9 ดาวเท่านั้นเป็น Ranger พีตัวเดียวเลยที่ผมจะแนะนำว่า เฮ้ย Hyper Max เนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้การโดดข้ามขึ้น 9 ดาว 160 ไปใช้งานเลย เพราะว่าการที่มันมี status อัตราการใช้ skill 100%นี่นะครับทำให้ตัวมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเป็นพิเศษ แล้วก็ค่าแฝงความถึกครับร่าง 9 ดาวกับร่าง Hyper Max ค่อนข้างที่จะแตกต่างอย่างมากนะครับผม ดังนั้นข้อดีข้อเสียบอกไปหมดแล้วการใช้งานของมันก็แนะนำว่าใส่หลบร้อยต้านร้อยจะดีที่สุด มีเกียร์ไม่ถึงเน้นต้านร้อยเป็นหลักครับผมหลบครึ่งเดียวก็ยังรับได้ แต่ว่าถ้ามีเกียร์น้อยกว่านั้นอีกก็หลบครึ่งหนึ่งต้านครึ่งหนึ่งก็ยังรับไหวอยู่สำหรับหลีกล่างไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแต่ถ้าทำ9ดาว max ได้ก็จะดีที่สุดนั่นเองครับสำหรับ Ranger ตัวนี้ผมจะเห็นประสิทธิภาพการใช้งานมากสุด และที่สำคัญเลยตัวนี้ไม่สามารถใช้งานเดี่ยวๆสำหรับเป็นตัวชนได้จำเป็นที่ต้องมีคู่หูให้1ตัวครับสำหรับการ buff ก่อนเรื่อยมันถึกทนมากขึ้นเพราะตัวมันเดี๋ยวนี้ก็ออกมาเป็นปีกว่าแล้วเนอะมันก็ต้องโดน nerf ตามกาลเวลาว่างจำเป็นต้องมีตัวช่วยให้มันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย